สบัยดีกับชองจนะีเอพีที่นามรีเฮาจะไปเฮดบุญกันซึ่งเฮาจะไปวัดนองคำแสนนะซึ่งเป็นย่างต้งวัดนองคำแสนติดเพราะว่าเลยตั้งใจวเวลาเฮาต้องไปวัดนองคำแสนวันเสา่งเขาจะไปปล่อยปูยปล่ป,ป่าแล้วก็จะไปไหว้น้ำอยู่วันนั้นกันอีกเพราะว่ามันนี้ก็เป็นเมื่อดีเลยเป็นเมื่อขึ้นสิบห้าคำเดือนเจ็ดวันศาจึงไปกันเลย เวซื้อปลาอยู่ตลาดกันก่อนตอนนี้นะเราก็มาห้องตลาดกันแล้วก่อนไปเข้าตลาดขับรถกัน,นแต่องการตัวเอีกนิดนึงนะครับตอนนี้นจะสวงระบาดโควิดเนี่ยจะต้องเระวองการตัวเองนะจ๊ะ วันน้องคำแท่นี้ก็ไปได้ซ่องทางเนอะบางคนอ,อาจจะมาทางที่ไหนโมก็ได้ไปทางโงกบก็ได้แต่สําหรับคนกุจิรัลออกมาทางสารคัมเลยอนกาาว่ามันจะมาเสื่อมทาง ตอนนี้แล้วเขาก็มาหาบัดน้องคำแซนแล้วซึ่งน้อกคำแซนนี้ก็จะมีบอลถ่ายดอกไม้แต่งคันหาก็มีเกี่ยมไว้พร้อมเลยเอาคันห้างหนึ่งเลยเราจะเด็กกันแหละอันนี้ก็สิบแผ่นนี่เราไว้เอาไว้เอาอันอีกอันหนึ่งเขาเอาจะไปคืนเอาสองคันเนาะโดยแต่ว่าเอาไว้แ้าว้อันหนึ่งเลยเด้อ

ขอนัองถวายนั่งตามแทบต้องได้ปัดแจกอาทุกคขอพจน์สุขสงโปรดจำงาแส่หลวงพนอเพื่อพระโยมแลกคนทุกตลอดกาลนานเท่านสาธุสาธุสาธุอัคโมตถ์

อญญกโทธินาอธินาสังฆนิสุปะติธิธาริกานังตัมมีตังสะดามัจโจโภภกปะติโตยะติธัมโมจายะอนิระติโตเจตัณณะโภสะจะกะดาวะรหะวะรัญจะติปุหะวะนุปาฏินนาตุมเมหิสุนยังปะสุธัมมะลภาไติสังสัมปยัสสะทาวิรามันตุวาสัพเพสะทาวะยะปะจาโสตะปะฏิฐาอิกะรันตุวาสัพเพ ສັດຕະສຸຍາຕະນັງປະລິຫາວັນໂຕສຸຄິສຸຄິສາທຸອະທຸໄຄໂຕອະລົກອະໄຍປະຄະລະສົມໄລນີ້ອະນຸມະນາສິກັງສັກຣັງພາສະນາມົນ 分いっぱい。 เงียบสงบนี่คือบรรยากาศภายในวัดเนาะเพิ่นกำลังสร้างสาวนะจ๊ะ อีกจุดพวกเล็กๆขึ้นมาต่อหนี่ ช่วงนี้ก็บ่มีคนมาปันใดนะ่ายนะภาวะซวงโควิดแน่แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นขึ้น15ค่ำเดือน7แต่ก็เลยมีโอกาสได้มากว่านอนกำเสนเนาะซึ่งว่านอนกำเสนนี่ก็ตามประวัติเพิ่นก็กล่าวมาบไว้ว่าอ่าพุทธผู้แก่เพิ่นได้ว่าเฮมีศีลาจารึกไว้วันจะซื้อสมัยพญาค้อมจะสายวรรมาที่7จ็นะเพิ่นได้เคยเนือื่อนย้ายถิ่นฐานและแพรอนานิคมหรือว่าแพรอนจาจัก มหาห้าที่แห่งนี้หลักกาได้มีการทำมาห้ากินดำลงชีวิตคือว่าทำมาตะกี้ข้าเจ้าก็จะคือศาสนาฮินดูเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมต่างๆมีการกราบไหว้แบบอัญเชิญพญานาคขึ้นมาสินะซึ่งเราเกือบๆกบพญานาคกับวัดนอ,องคำแซนนี่ก็มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคเนาะเพราะว่าพญานาคที่อยู่นอ,องคำแซนนี่เพินเ่นเอิญว่าปูนาโขเนาะซึ่งปูนาโขนี่ก็ ตามมีเพื่อนว้าลวันจะเป็นความเสือส่วนบุคคลแต่ว่าสำหรับเขาเ็าเสือเพราะว่าเพิ่นได้ไปมาห้าสู่กับปูซิสุธท,ทีู่เ่ลคัสซโนตลอดเวลาซึ่งเว้าไปเว้ามาแล้วก็น้องคำแซ่ในกับมีสัตว์น้ำทุ่งกุกสนิทเลยวันจ้าฮูู้ซิมหาำสมัยตะกีนนะเพื่อนจะบอกให้ลงห้าปูห้าปลาหรือห้าอีกอย่งเพราะว่าเพิ่น จะได้จำศีลเป็นบุญอย่างให้หลบกวนว่าโดยเฉพาะเนาะมันก็จะมีลายยุคลายสมัยเพราว่าจะเป็นยุคเวียงจันทร์พันท้ายุคเออเวียงจันทร์ศรีสตนาตั้งแต่สมัยเกวียนหอยเล็บออกเป็นเมืองกุก๊กเมืองเขาเลยก็วาา่าได้านทีน่นี้วัมือนท์ตั้งแต่สมัยของเจ้าสัญญาเศรษฐาธิราชนอกจากนี้เพื่อเป็นบอนเกิดในบอนกำเนิดของพญานาคเลยก็ว่าไดา้เพราะวา่าพญ,ญาศรีสตนานี่เพิ่นได้ขึ้นมาห่วสร้างอาทาร์หลวงะวาตะกีกวดจึได้ไป บูชาหรือการไหว้พระธาตุหลวงก็ต้องได้ภายเหงื่อตั้งแต่นอก,กํำแซนนี่ออกไปทางบืองพระธาตุหลวงคุนบางคนอาจจะคิดว่าหูพญานาะคตั้งแต่อยู่วันนี้มันมีไสเน่มันก็มีคือการอยู่นี้ก็มีคือการอยู่หา้างๆนี่แล้วก็มีวัดวัดนาหอผ้าเนาะซึ่งวัดคอยก็เคยไปเบื่องมาแล้ววันซะก็มีแทแว่าปัจจุบันนี้เพื่อน,นสร้างพระการไหวนะ้แต่วัากา่าเหากใหให็ให้น้อยหนึ่งวันซะ พอรวมโดยเฉพาะเนาะประวัติของน้องคำแซนนี่ก็มีไล่สิ่งไล่ยานโดยเฉพาะเป็นเซิร์ฟห้องแล้วก็จะเอินแบบมีการค้าฝันลานแทงปืนสะดอกปืนสะดมกันสาวฮ่าฮันสาวบ้านก็มีการปุ๊กซ่าหรือกันว่ากาศตีเสื้อฟขางนี่อาจจะบดสนับอ,อกเซิร์ฟห้องเนาะก็เลยได้มีการทิ้ทมเขามีคาบว่าจะเป็นเครื่องคำคูณเงินคำแห่นทอง ต่างๆลงุงน้องคำแสนนี่เพื่อให้พญานาะเป็นคนปลุกปั่นหักษาสิ่งเหล่านั้นไวจนฮอดปัจจุบันมีและก็อีกอย่างหนึ่งเนาะแบบสมัยตะกี้นะหูสิบห้าคำเพิ่จะหมัมกไดเยินเสียงคลองดังขึ้นมาจ้างน้องคำแสนนี่ละก็มีคนเคยให้นะดวงไฟที่สมพูเนาะพูดขึ้นมาจ้างน้องคำแสนนี่ถูกๆูสิ้นสิบห้าคำนะซะแต่ปัจจุบันนี้กะ มันก็เป็นเรื่องเล่ากันมาเนาะอันนี้ก็เป็นความเสียส่วนทุกคนแต่สาหรับคนมันก็นองคาแท้มันก็มีประวัติอันยาวนานเนาะซึ่งอันนี้คือประวัติร้าวๆนะ้ใดอยากงูอย่างเห็นอยากอ่านเพิ่มเติมกับไปสอบ5อ่านกันได้มันสะต่อไปหาจะไปหาไปเบิงบรรยากาศอ้อมอออันนี้ก็ไม่มดเลยเนาะตั้งแต่ที่สุดสาหูสาตาเมื่นอกคำแท้มดเลยแล้วให้คิดออกแตะกี้ ันชั่งหมดแท de. ่นี้เป็นน้ำหมดจะเป็นจังใดแชุ่ใจหูใส่ตาเลยแบบวงค่วงอะไรวะ แล้วกรบ,บม่มีผู้ใดมาบุกเบิกเหตุห้านอาหารหรือ้านที่ของเหวได้แล้วเพราะมันเป็นโคล,โลนเป็นดินเป็นตมไปซืจังซีสินะและนี่คือวัดนาหอผ้าเนาะซึ่งมันอยู่ใ,นใ,นใ,นใกล้ๆก็วัดหนองคำแสนเนาะแต่ว่าน้องกับวัดน้องคำแซนจะทอาเป็นหน่อยนอหนึ่งถึง ตามีขาได้ว่าไปแล้วเนอะว่าเขาจะว่ามีหูพญานาคอยบ่อนี้ิดปัจจุบันอ้เพิ่นได้สร้างพระทับไว้วันซะแต่อยก็ดสิพาาเบิง่งวันสิเป็นังได้อเอาว่าไดมาให้นีนเลยก็เลยมาเวเลยซะ จริงๆคือห้มาเบิ่งทางข้างของเพื่นนอนนะอาจจะประมาณนี้เป็นห้องบ่งอืมได้ยินกระจพืคนเนาไปอยู่บ้านนี้วันเสาร์แต่ปัจจุบ,บันนี้นเพื่นเพื่นปิดไปแล้ว ทงทานเนาะแตวะเนาะแป๊บหนึ่งเอาไก่มาแถวนี้แล้วเราจะสปีเว้และนี่คือวัดทงทานเนาะปัจจุบันนี้สิ่งทุกอย่างมันเงียบสง,งัดเลยเพราะว่าโควิดอาคารที่มือวานี้ก็เป็นเมืองสิมฮาคำมก็ยังม,มีคนก็มี่ซนน้อยส่็ต่างแต่วมื่อวานนี้เขาจะไปเกี่ยวบป่าอยู่ลุ่ม น้ำึ้นแล้วป่านี้หมดแล้ววันนี้ก็ต้องสิเดกกับอน,นี้นะวันนี้ก็ต้องขอพิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะแต่อ,อย่าลืมว่าไปกดไลค์และซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเหตุคลิปต่อไปนะวันนี้ก็ต้องการเข้ามาสบายดีบ๊ายบาย